สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่ดาหรือพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ วันนี้พี่ดาหรือแม่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับ ชาวราศี สิงห์นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ที่ผ่านมาพูดได้เลยชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเหนื่อยนะคะ ต้องรับผิดชอบครอบครัวสูงมาก แต่ยังไงคุณก็เหมือนในเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนไม่เห็นก็เทวดาเห็นใจคุณอยู่สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่บิดาจะพูดก็คือมันเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยพี่ดานะคะ ขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะว่า ใครที่แชร์ให้พี่ดา พี่ดาก็ขอให้สวยๆรวยๆนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสูงส่งเลยนะคะ แล้วก็พี่ดาก็จะกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะสำหรับท่านที่ช่วยแชร์ให้พี่ดานะคะ อันดับแรกเลยที่พี่ดาจะพูดถึงก็คือหนึ่งเกี่ยวกับ เรื่องการงานนะคะ การงานเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีสิงห์บอกได้เลยช่วงนี้ การงานของคุณก็มีเรื่องกดดันอยู่นะคะ คนที่กดดันคุณก็คือคนเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ จะเป็นอะไรที่เวลาเราพูดอะไรอีกอย่าง เขาก็จะไปพูดอีกอย่างนะคะในเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาเรา แต่ยังไงเจ้านายคุณก็ไม่หวั่นไหวนะคะ คุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าเจ้านายของคุณถือว่าสนับสนุนเกื้อหนุนคุณดีมากสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงนี้ แล้วก็ถึงจะพูดอะไรคุณไม่ต้องกลัวเจ้านายหวั่นไหวนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องกังวลใจว่าการงานเวลาทำไปอย่างเงี้ยผลงานออกมาเฮ้ยเจ้านายเราหูเบาหรือเปล่าคุณไม่ต้องกลัวยังไงเจ้านายคุณก็หนักแน่นสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็เรื่องการเงินในช่วงนี้ของคุณก็ถือว่าโอ้โหสำหรับ คอลอตเตอรี่นะคะ คนที่ชอบเล่นลอตเตอรี่บอกได้เลยว่า คุณไม่ต้องเล่นเลขอะไรเลย ให้เล่นเลขใกล้ตัว เลขใกล้ตัวมีอะไรบ้าง เช่น ทะเบียนรถ บ้าน เบอร์โทรศัพท์ หรืออายุลูกวันเกิดลูกพ่อแม่ คุณมีเซนส์อะไรหรืออะไรเนี่ย คุณจะรู้ตัวคุณเองนะคะ คุณติดไว้เลยสักคู่สองคู่นะคะ อย่างน้อย คุณเองก็ได้เงินส่วนนั้นไปทำบุญไป อะไรของคุณเองได้นะคะ แล้วก็ คนที่กำลังจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถทำนิกรรมเกี่ยวกับการเงินนะคะ ช่วงนี้คุณไอ้นี่ได้เลยนะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีนะคะ แล้วผ่านนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ ในเรื่องความรักในความรักช่วงนี้ก็อาจจะยียวนกวนประสาทกันหน่อยกดดันกันหน่อยเพราะต่างฝ่ายต่างงานเยอะนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะนิดนึง อาจจะความรักจืดจางนิดนึงนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไงคุณก็ยังแบบรักใคร่กันดีอยู่เพียงแค่มันไปคนละแนวความคิดนิดเดียว มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไม่ได้ยาวไกลอะไรหน่อยให้อดทน ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะในเรื่องสุขภาพร่างกายของชาวราศีสิงห์สุขภาพร่างกายของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับสายตานะคะแล้วก็ภูมิแพ้หวัดด้วยในช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพให้ดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ทางแก้ที่พี่ดาจะมาแนะนำของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็คือ1ให้ถ้ามีโอกาสนะคะให้ไปปล่อยปลามั่งนะคะสัก17ตัวนะคะปลานะปลาหรือนกก็ได้นะคะไปปล่อยแล้วก็ปลาไหลก็ได้นะคะหอยขมก็ได้เพื่อจะให้การงานหรือสุขภาพร่างกายของเรา คือจะได้ไม่เป็นอะไรเยอะอะไรให้เป็นนิดๆหน่อยๆหรือว่าไม่เป็นเลยก็ได้นะคะจะช่วยคุ้มครองคุ้มภัยตัวคุณเองสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ ไปทำบุญสังฆทานยานะคะในช่วงนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างของคุณจะผ่านพ้นไปได้ดีไม่ต้องวิตกกังวลนะคะเรื่องการงานการเงินความรัก สุขภาพร่างกายยังไงคุณก็ผ่านไปได้ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์เขาบอกได้เลยว่าเหมือนแมวเก้าชีวิตนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ